Dandysworld เกมแนวผจญภัยในลิฟต์มีตัวละครหลากหลายให้เรานั่งเล่นกัน ซึ่งในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาเล่นเจ้าตัวกิจเทนนั่นเอง ซึ่งเป็นตัว main หลักของผมเลยนะ มันไม่ใช่ main character นะครับ แต่มันคือตัวที่ผมชอบเล่นนั่นเอง ซึ่งถ้าเราเปิดดู status ของกิจเทนเนี่ย มันจะเน้นด้านการสกัดน้ำหมึกโดยเฉพาะเลยนะครับ เพราะว่าความเร็วในการสกัดน้ำหมึกเนี่ยมันอยู่ที่ ห้า ดาว แต่ข้อเสียของมันก็มีเช่นเดียวกันนะ คือ skill check มันที่ หนึ่ง ดาวทำให้มันรีดน้ำหมึกในการกด skill check ได้น้อยมากนะครับ คือมันปั่นไม่สุดเอาง่าย ๆ แต่ความเร็วในการสกัดคือถือว่านับถือพี่มากเลยนะครับ คุณกิตเทน แต่ว่าคุณช่วยเพิ่ม skill check คุณหน่อยได้ไหม และอีกเหตุผลที่ผมชอบเล่นมันเนี่ยหนึ่งก็คือกันไวสองคือ Movement Speed มันอยู่ที่ สาม ดาวนั่นเองนะครับ คือทำให้มันเป็นตัวที่กันไว และก็วิ่งไวในเวลาเดียวกัน ส่วน stealth สองดาวแทบไม่มีผลอะไรเลย เปิดมาในชั้นที่หนึ่งก็ผมก็ได้รับ buff ของโบเบตที่มีออร่าอยู่รอบๆตัวอยู่แล้วนะ โบเบตก็แย่งมาหนึ่งเครื่องอีกเครื่องนึงผมก็สกัดละกันเอาจริงชั้นหนึ่งไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ ดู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 อันนี้คือน้ำหมึกที่พี่รีดได้จาก skill check ที่สีทองเหรอพี่ โอ้โห นี่คือน้ำหมึกที่รีดได้เหรอพี่โคตรน้อย คือถ้าไปเทียบกับคนตัวตูนที่มัน skill check สี่ดาวอะไรแบบเนี้ย คือแบบโอ้โห ต่างลิบลับราวฟ้ากับเหวเลยนะ เอ้าลอกหมาปั่นทำไมทำไมไม่ให้ทีแกนปั่นหมาปั่นหนึ่งดาวทีแกนปั่นสามดาวทำไมไม่ให้ทีแกนปั่นวะ ไหนดูซิขายอะไร อ้าว เฮ้ย ของโคตรกากแต่อันนี้ไม่กากนะครับ ของฟรีด้วย โอ้ย ขอผ่านทางหน่อย เอ้ย อะไรพี่พี่พี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแอบแป๊บ ปั่นต่อหน้าเลยน้อง โอ้โห เกือบเสร็จ โอ้โห วิ่งเป็นชาตินั่งรอ โอเค ป๊อปปี้ อย่ากวนอีกได้ไหมเล่าเฮ้อการ์ดสามใบโผล่ขึ้นมา พวกผมลงมติไปที่การ์ดเพิ่มเลือดนั่นเองไหนแดนดี้ขายอะไรจ๊ะ โอ้โห ของโคตรกำ มีของฟรีแต่ในตัวผมมันเอ่อของดีเกินอ่ะ ไม่เอาก็ได้ สิ่งที่อยากรู้คือนี่มันชั้นสี่จริงๆใช่ไหม คือขอแค่ปั่นเครื่องหนึ่งเครื่องทำไมมันต้องโดนป่วนบ่อยมาก ทั้งที่ในเซิร์ฟก็มีตัวล่ออยู่ แต่ก็ยังจะโดนป่วนบ่อยอยู่ดี คือแบบแทบไม่ได้ปั่นอ่ะ โอ้ การ์ดสามใบผมขึ้นมา stamina คือการ์ดที่ดีที่สุดสำหรับผมหน้าตอนนี้ ผมก็เลยขอเลือก stamina แล้วกันนะครับ แต่ความจริงคือผมอยากได้ไอ้กันน้ำแข็งมากกว่า แต่ทุกคนเขาเลือก stamina เนาะ ชั้นที่ห้าเปิดขึ้นมาผมก็ได้เจอกับห้องคริสต์มาสแบบเก่า ก็ยังดีกว่าแบบใหม่แล้วกัน ที่มีทางน้ำแข็ง แต่แบบเก่าไม่มี ซึ่งมาเจอ air horn สองชิ้น แต่ผมก็ไม่สนใจใยดีมันแม้แต่นิดเดียว ก็เลยเออช่างมันเถอะครับ ปั่นไปดีกว่าเนาะ เราจะมาทดสอบกันนะครับว่ารูดี้เนี่ย skill ของเขาอ่ะ จะสามารถพุ่งใส่ Twisted แล้วไม่โดนตีได้หรือเปล่า ถ้าเกิดว่ารูดี้เนี่ยพุ่งผ่านได้พัตเตอร์ก็น่าจะพุ่งผ่านได้เหมือนกันเนาะ Twisted อยู่ใน Twisted อยู่ใน ตานี้มีพี่บล็อกเทน เอาเฮ้ย เน็ต โห อ้าว เปลี่ยน trinket เพื่อความสะดวกในการกด skill ให้มันบ่อยที่สุด จะบอกว่าฉากนี้เป็นฉากแสดงความโง่เลยก็ว่าได้ เพราะผมไม่เคยเล่นรูดี้มาก่อนนั่นเอง
อยู่ไหนโอ้
ถ้าเรากดปุ่ม skill อะแล้วเราไม่ได้กดเดินอะ
อ๋อ เราต้องกดปุ่มวิ่งด้วยเหรอ
มันจะไม่พุ่งเลย นะครับ มันจะพุ่งแบบนิดนึง เธอต้องกดเดินด้วยนะครับผมไม่รู้ก็เลยอีกทีที
โทษทีครับผมไม่รู้ เฮ้ย ไม่โดน เป็นไปได้ว่ะ
ไปต้องซื้อลองมาใช้หน่อยแล้วเพื่อคนดูเนาะ ว้าวโคตรจริง แมว แมว อุลตร้าฟัตเตอร์เดินไวมาก โอ้พุ่งโคตรไกล เอาจริงผมไม่ได้สัมผัสตัวเดินไวมานานมากแล้ว เอาจริงเมื่อกี้นะครับ มันเสียงออกจากตัว Twisted นิดนึง เดี๋ยวเราจะลองพุ่งแบบตรงๆเลย
บินดิไม่ได้เดิน
ฮะมันจะขาถีบเลยเหรอ โอ้โห โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว damage คิด แว ฮะ ฮะ ไม่โดนนี่ เอ้า เอ๊ะกดไม่ทัน จริงด้วยครับทุกคน
ผลสรุปก็คือ
คือถ้าเกิดว่าเลือดเราไม่ได้เหลือหนึ่งนะครับเราพุ่งมาตรง hitbox ก็น่าจะไม่โดนนะ
ถ้าเราพุ่งแบบปกติตอนที่เราเลือดสองหรือสามดวง
แต่เอาให้ดีก็อย่าพุ่งมาตรง hitbox ครับ
จะไม่เป็นอะไรนะครับไม่ว่าพุ่ง ตรง
แต่ถ้าเกิดว่าเลือดเราเหลือหนึ่งแล้วเราพุ่งมาตรง hitbox เนี่ยเราโดนแน่นอนนะครับทุกคน
หรือแบบตรงเข้าไปในตัว Twisted แต่ถ้าเลือดเราเหลือหนึ่ง
เออแต่ถ้าเราพุ่งหลบก็ไม่โดนอยู่ดีนั่นแหละนะ
และเราพุ่งตรงในเข้าไปในตัว Twisted เราจะโดนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราเลือดเหลือหนึ่งสอง
โอเค combo ของเจ้าตัว Buster นะครับ
พุ่งไปตรงไหนของ Twisted ก็ได้แต่ถ้าเลือดเหลือหนึ่งต้อง
ที่เป็น trinket เนี่ย จะขอแนะนำเป็น
โค้งออกจาก Twisted เท่านั้นนะครับทุกคน
trinket อะไรก็ได้
ประมาณนี้นะครับ
ที่เพิ่มขนาด skill check ให้เรานะครับ
สำหรับผล การทดลองในวันนี้นั่นเอง ซึ่ง
Thinking Cap ก็ได้ นะ
Thinking Cap อันนี้ที่ผมแสดงให้ทุกคนดูอยู่เนี่ย จะบอกเลยว่าจะทำเซต combo ได้นั่นเอง
ผมไม่แน่ใจว่า Thinking Cap กับไอ้
ซึ่งถามว่า
ถังสีอันไหนมันเพิ่มเยอะกว่ากันนะทุกคน
combo อีหยังพี่ คือ combo ระหว่าง Magnifying Glass กับ Thinking Cap ซึ่ง Magnifying Glass เนี่ยหาจาก Roger Research Roger ให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเอง ส่วน Thinking Cap ก็นั่นแหละครับ ปั่นเครื่องครบ สามสิบ เครื่อง และก็ใช้น้ำหมึก เจ็ดร้อยห้าสิบ ในการซื้อมาเล่นนั่นเอง ซึ่ง Magnifying Glass มีความสามารถที่จะทำให้เมื่อเรากด
เอาง่ายๆ combo สำหรับ คนงบน้อยนะครับคือ Magnifying Glass
skill check น้ำหมึกที่เราได้เนี่ยจะ รีดมากขึ้นห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ซึ่งหาจากเจ้าตัว
ส่วน Thinking Cap
Twisted
มีความสามารถในการทำให้ skill check ของเราเนี่ย
Roger นั่นเอง อันต่อไปจะเป็น
ใหญ่ขึ้น และ
Paint
ไอ้ Magnifying Glass มีข้อ
Bucket
เสียคือ
Paint Bucket หาจากบัชชาเจอโคตรง่ายนะครับ
เมื่อใช้ Magnifying Glass skill check ของเรานั้นจะเล็กลง
มันจะบวกประมาณนั้นนะ skill check ก็จะเล็กหน่อยนะครับแต่สำหรับใคร
สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นั่นเองครับ เอาจริงทุกคนอาจจะคิดว่าพี่ทำไมผมนอกเรื่องมานานมากแล้ว สรุปไอ้เจ้าตัวกิจเทนเนี่ยไปถึงไหนแล้ว ผลสรุปก็คือ ผมเล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆเจอชั้นไฟดับแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆเล่นไปเรื่อยๆปั่นไปเรื่อยๆ จนไปถึงชั้นมาปั่นไปปั่นมาก็เข้าไปชั้นที่สิบสามก็โอเคปั่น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 แต่เป็นห้องชั้นสายรุ้งเหมือนกับห้องเริ่มต้นเลยนั่นเองแล้วก็ปั่นปั่นปั่นไปวิ่งเข้าลิฟต์ซื้อของจนชั้นนี้นั่นเองนะครับ ด่านยากน้ำแข็งลงปะโทเอ้ย สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ